ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ใบอยู่ที่ Brisbane นะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยมาถ่ายข้างบนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 4 นะคะ โรงแรมตรงข้ามกับ โรงพยาบาลนะคะ ถ้าป้ายไกลๆโน่นนะคะ RBWH นะคะย่อมาจากRoyal Brisbane Women Hospital นะคะ เป็น โรงพยาบาลใหญ่นะคะเนาะนี่ตรงข้ามนะพี่ใบเพิ่ง ไปมาเนาะเพิ่งไปมา แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมเนาะก็เลยมาถ่ายภาพด้านบนให้ดูนิดนึงนะคะนี่ป้ายโรงพยาบาลเนาะพี่ใบก็มาที่โรงพยาบาลนี้นะคะ โรงพยาบาลเฉพาะทางเนาะก็นี่นะคะ the building นะคะ แล้วมุมนู้นนะคะ มุมที่เป็นสีขาวนะคะ พาคุณสามีไปที่โน่นนะคะที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นเครือข่ายเดียวกันกับRoyal Women Hospital นี่แหละค่ะ ก็นี่เนาะให้มาดูบรรยากาศที่นี่หนึ่งตรงนี้นะคะ RBWH Station นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟ ที่ในเมืองหลวงเนาะเพื่อนๆที่ไปไม่ได้พาไปถ่ายเนาะเรามาถ่ายภาพด้านบน โรงแรมนะคะนี่เนาะ สถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้ก็Circle Center นะคะ Circle Center ก็เป็นวงกลม ศูนย์จุดศูนย์กลางนะคะ Circle ก็ศูนย์วงกลมศูนย์กลางนะคะเนาะนี่เนาะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศนี่นะช่วงนี้เย็นนะคะ ตอนนี้4 โมงกว่านั่นเพื่อน4 โมงกว่าดูบรรยากาศนิดนึงนะ เห็นบ่ พี่น้อง นี่เนาะเราก็มาพามาให้ดูบรรยากาศ สวยๆนิดนึงเนาะนู่นนะ อันนี้อยู่บนโรงแรมแล้วเปิดหน้าต่างออกมาถ่ายภาพให้ดูนะ เห็นปะ ก็ประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวประมาณสักพักที่ไปจะลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะไปที่สวนสาธารณะนิดนึงเนาะก็จะไปถ่าย รูปและก็ถ่ายวิดีโอที่สวนสาธารณะตอนนี้เราอยู่ข้างบนให้ดูมุมข้างบนไปก่อนนะคะ นี่เนาะ เห็นปะ โลกในเมืองหลวงก็จะยุ่ง busy อย่างนี้นิดนึงเนาะมันอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะได้ เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าต่างนะคะเนาะนี่นะ ให้เบิ่งให้เบิ่งนะคะ นี่ ป้าย Sunshine Coast นะคะ ลงไปทางโน้นป้าย Sunshine Coast สนามบิน Sunshine Coast นะคะ อิปสวิชนะคะ ป้ายที่มีลูกศรชี้ไปนะคะอิปสวิชแล้วก็ซันชายโคสแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นทางที่เราจะกลับบ้านเราที่เมลิบารานะคะ นี่มุมสวยๆนะคะ ก็ให้ดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกทุกคนนะคะ Thank you everyone, you all guys. Here I am today in Brisbane, capital city. The opposite here I show you, this is a Royal Brisbane Women Hospital. This is a big hospital in the capital city. We came here for the appointments and stay one night at the hotel. Thank you everyone, you guys. Thank you for your support. ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกติดตามนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศดีๆ แล้วก็จะไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ